พระพุทธองค์นั้น พระองค์ได้บำเพ็ญบารมีมา สี่อสงไขยแสนกัป สี่อสงไขยแสนกัปนั้น บำเพ็ญบารมีไว้ที่ไหน บำเพ็ญบารมีไว้ที่ใจ และพระองค์ทำสมาธิมาตั้งแต่ชาติแรก ที่พระองค์ปรารถนาโพธิญาณ ชาติที่พระองค์เป็นสุเมธ ฤาษี ชาตินั้นพระองค์ก็ได้ฌานสมาบัติแล้ว เมื่อพระองค์บำเพ็ญเป็นพระโพธิสัตว์ พระองค์ก็บำเพ็ญสมาธิแต่ละชาติตามลำดับมา พลังจิตนั่นเองที่ได้สง ที่ได้สะสม เรียกว่าสะสมวาสนาบารมี พระองค์จึงมีบารมีถึงสิบบารมีด้วยกัน นับไปตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมี จนกระทั่งถึงอุเบกขาบารมีก็ถือว่าบารมีสิบทัศ และบารมีเหล่านั้น ก็มารวมเป็นพลังจิตของพระองค์ พระองค์ก็เกิดมีพลังตามลำดับจากชาตินั้นมาถึงปัจฉิมภาวิกชาติสุดท้าย ชาติชาติสุดท้ายนี่พระองค์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น ก็ด้วยอาศัยพลังที่พระองค์ได้สะสมมาแล้ว เราเรียกกันว่าพระองค์สะสมบารมี แต่ว่าที่จริงแล้วก็คือการสะสมพลังจิตนี่เอง เมื่อถึงที่สุดถึงที่สุดตรัสรู้เป็นพระ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็มีฤทธาพระองค์ก็มีทุกอย่างเรียกว่าสัพพัญญุตญาณ สามารถที่จะระลึกชาติผลหลังได้ สามารถที่จะแสดงฤทธิ์ต่างๆได้ สามารถที่จะรู้จักใจคนได้ นี่เรียกว่า พลังจิตที่ได้อบรมมาเต็มที่แล้ว เรียกว่าไม่มีใครที่จะยิ่งใหญ่เท่ากันกับพระองค์ ชั้นใดก็ดี พวกเราก็เช่นเดียวกัน พวกเราก็มนุษย์ พระพุทธองค์ก็มนุษย์ พระองค์บำเพ็ญบารมี เราก็บำเพ็ญบารมี เรียกว่า อย่างเมื่อเช้าเราทำทานกัน ถวายอาหารภิกษุสามเณร ก็เรียกว่าทานบารมี เราพากันมารักษาศีล ก็เรียกว่า สมทานอุโบสถศีล ก็เรียกว่า ศีลบารมี เราไม่กลับบ้าน เรานอนอยู่ที่วัด ก็เรียกว่าเนกขัมมะบารมี เราตั้งสัจจะว่าเราจะรักษาศีล วันหนึ่งก็คืนหนึ่งไม่ให้ขาด ก็เรียกว่าสัจจะบารมี เรา รักษาศีลอยู่เราก็ไม่ให้ศีลขาด ถึงแม้ว่าเราจะลำบากนักอดอาหารตั้งแต่เวลาวิกาลไป จนกระทั่งถึงอรุณขึ้นมาใหม่ เราก็ มีความอดทน ไม่ยอมถึงแม้มันจะหิวเท่าไหร่เราก็ไม่ทานเพราะเรารักษาศีล อย่างนี้เขาเรียกว่าขันติบารมี นอกเหนือจากเราจะ รักษาศีลแล้ว เราก็นั่งสมาธิอีก อย่างนี้ก็เรียกว่าวิริยะบารมี เมื่อเรารักษาศีล และเรานั่งสมาธิ เราก็มีจิตใจมั่นคงไม่วอกแวก มีจิตใจที่เหนียวแน่นมั่นคง ใครจะมาบอกให้เราเลิกจากการรักษาศีลก็ไม่ได้ จะมาบอกให้เราเลิกจากสมาธิก็ไม่ได้ อย่างนี้ เรียกว่าอธิษฐานบารมี ในขณะที่ เราพากันกระทำ เราก็ มีความเข้าใจในตัวเองพิจารณาเห็นแล้วว่าการให้ทานก็ดีการรักษาศีลก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์ทั้งสิ้น อันนี้ท่านเรียกว่าปัญญาบารมี เมื่อขณะที่ เรารักษาศีลอยู่ เราก็ไม่โกรธเคืองใคร เราก็ไม่ทะเลาะวิวาทใคร และเราก็พยายามที่จะเฉลี่ย ความสุขของตนให้แก่บุคคลผู้อื่น ด้วยการแนะนำ ด้วยการพร่ำสอน ด้วยการช่วยเหลือ อะไรต่างๆเหล่านี้ ท่านเรียกว่า เมตตาบารมี เมื่อเรามาอยู่ในวัด เราก็ไม่คิดถึง ใครจะเป็น สามีภรรยาใครจะเป็นลูกหลาน สิ่งใดเป็นทรัพย์สินสมบัติ เราก็ไม่ใยดี เรา นึกถึงแต่ศีลของเราอยู่ตลอด อย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นอุเบกขาบารมี ในที่สุด เราก็ได้แล้วซึ่งบารมีถึงสิบทัศ เราก็ได้แล้วบารมีครบถ้วนในการปฏิบัติที่เรามากระทำ เมื่อเราท่านทั้งหลายได้กระทำเช่นนี้จุดมุ่งหมายคือพระนิพพาน พระนิพพานนั้นพระพุทธเจ้าตรัสว่า นิพพานังปะระมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นิพพานัง ปรมังสุญญัง นิพพานศูนย์อย่างยิ่ง เมื่อเรารู้เช่นนี้ เราจึงได้พากันเสียสละทุกประการ เพื่อที่จะเดินทางเข้าสู่พระนิพพาน การที่จะเดินทางเข้าสู่พระนิพพานนั้น คือการกำจัดกิเลสออกให้หมดโดยสิ้นเชิงเรียกว่าพระนิพพาน การที่เราพากันกระทำสมาธิ มีฐานเป็นเครื่องรับรอง มีสมาธิที่มั่นคง มีสมาธิที่เป็นพลัง มีสมาธิพร้อมมูล เรียกว่าเป็นฐานกำลัง เมื่อเป็นฐานกำลังอย่างนี้ เพื่อที่จะให้จิตนี้หลุดพ้น เพื่อให้ถึงพระนิพพาน จึงจำเป็นจะต้องเดินทางเข้าสู่สัจธรรม พิจารณาซึ่งอริยสัจธรรม อริยสัจธรรมนั้นคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ได้แก่ความเกิดแก่เจ็บตาย ผู้ที่เกิดแก่เจ็บตายก็คือตัวเรานี่ เกิดมานี่แก่นี่เจ็บนี่ตาย รูปัง คือรูป อันนี้เอง ที่เป็นตัวเกิดแก่เจ็บตาย เพราะฉะนั้น ทุกข์พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ จริงอย่างนั้นเกิดมาก็เหลือจะทุกข์แก่แล้วก็แสนจะทุกข์ เจ็บไข้ได้ป่วยก็แสนจะเวทนา ตายก็แสนที่จะเวทนาอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสี่ประการสี่ประการคือเกิดแก่เจ็บตายจึงเป็นจึงเป็นทุกข์ ร่างกายของเราเป็นผู้เกิดมาเป็นผู้ประสานงาน ที่จะทำก่อให้เกิดความทุกข์ขึ้นมานี่ และเมื่อเรารู้ว่าอันนี้เป็นทุกข์ เราจะทำอย่างไร จะทำอย่างไร จึงจะพิจารณาให้เห็นเป็นสัจจะคือทุกขสัจจะสัจจะแปลว่าความจริง คือทำปรากฏให้เห็นเป็นความจริง การทำปรากฏให้เห็นเป็นความจริงนั้น อาศัยพลังจิต เมื่อพลังจิตมีมาก เรากำหนดจิตหลับตาอยู่แล้ว เพ่งดูไปที่รูปคือรูปังคือรูปนี้ เห็นไหมไม่เห็นก็ถือว่า พลังจิต ยังอ่อนพลังจิตยังไม่แก่ แต่ถ้าหากว่าหลับตามองไปเห็น เรียกว่าพลังจิตได้แก่แล้ว สมควรแก่การที่จะดำเนินอริยสัจได้แล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นก็ยกรูปนี้ขึ้นพิจารณา รูปนี้พิจารณานั้นให้เห็นว่า รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปังทุกขังรูปเป็นทุกข์ ธัมมังอนัตตารูป ธรรมเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนก็เรียกว่ารูปธรรมอันเดียวกันคือไม่ใช่ตัวตน ถ้าหากว่าเป็นตัวตน รูปนี้ก็ อย่าแก่เราบอกว่าอย่าแก่มันก็จะต้องทำตามเราอย่าแก่ รูปนี้อย่าตายมันก็ต้องทำตามเราว่าอย่าตาย แต่มันก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจของเรามันจึงไม่ใช่ตัวตน เมื่อความเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์พิจารณาเห็นเช่นนี้ เรียกว่าปริเยยันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย รูปไม่ใช่ตนดูก่อนภิกษุทั้งหลายทุกควรกำหนดรู้ การกำหนดรู้นั้นคือการใช้ญาณ เรียกว่าวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณนั้น มันจะเกิดขึ้นในเมื่อเราพิจารณารูป ท่านปัญจวัคคีย์ที่ท่านเกิดความเบื่อหน่าย เพราะท่านพิจารณารูป ท่านชฎิลทั้งพันสามท่านเกิดความเบื่อหน่าย เพราะท่านพิจารณารูปเช่นเดียวกัน เพราะที่เกิดความเบื่อหน่ายเรียกว่ารูป ปัสสมิงปินิบินติ เกิด เบื่อหน่ายในรูป ความเบื่อหน่ายนั้นคือวิปัสสนา <coughs> วิปัสสนานั้น คือความรู้แจ้งและเห็นจริง การที่จะเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาได้นั้น ต้องอาศัยพิจารณาหลายครั้ง เหมือนกันกับเรากว่าจะทำจิตให้สงบได้นั้น เราก็ต้องทำนับครั้งไม่ถ้วน กว่าจิตนี้จะสงบได้ วิปัสสนาก็เช่นเดียวกัน เราก็พิจารณาดูรูปนี้นับครั้งไม่ถ้วน ในที่สุดก็เกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมา เมื่อเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาเมื่อไรเมื่อนั้น ก็ถือว่าเป็นผู้กำหนดรู้ได้แล้วปริยยันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทุกควรกำหนดรู้ ผู้นั้นกำหนดรู้ได้แล้ว เมื่อกำหนดรู้ได้เกิดขึ้นมาเช่นนี้แล้วเราจะทำอย่างไรอีกต่อไป ก็จำเป็นจะต้องทำให้มากยิ่งขึ้น เพราะการพิจารณาวิปัสสนานั้น ก็เหมือนกันกับ การต้ม หรือเรียกว่าการหุงข้าว การหุงข้าวนั้นเราจะหุงปั๊บสุกปุ๊บไม่ได้ ต้องใส่ไฟ แล้วจนกว่าจะเดือดจนกว่าจะสุกก็ต้องใช้เวลา วิปัสสนาก็เช่นเดียวกัน จำเป็นที่จะต้องใส่ไฟ คือตปะความเพียรแผดเผา พิจารณาเผาร่างกายอันนี้ให้เป็นจุนวิจุน ให้เหลือแต่กระดูกให้เหลือเป็นดินน้ำไฟลม ให้เกิดความนิพพิทยานความเบื่อหน่ายอยู่ตลอด นับครั้งไม่ถ้วนจึงจะไปประสบผล ที่ว่าประสบผลนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสต่อไปว่า ปหาตบันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สมุทัยควรละ การละนั้นละจากตัณหา ความทะเยอทะยาน ตัณหาความทะเยอทะยานความกำหนัดยินดี ราคะ โทสะความโกรธโมหะความหลง สิ่งเหล่านี้เรียกว่า สมุทัย ที่เรียกว่าสมุทัยเพราะมันก่อให้เกิดทุกข์ ถ้ามีพวกนี้แล้วก็ทุกข์ล่ำไป เพราะฉะนั้นถ้า วิปัสสนาพิจารณาละ พิจารณาเห็นจริงแจ้งประจักษ์ลงไปในรูปนี้ได้แล้ว ก็จะเกิดความละขึ้น ตัณหาก็จะน้อยลงไป ราคะความกำหนัดยินดีก็น้อยลงไป โมหะความหลงก็น้อยลงไป ความโมโหโทโสต่างๆก็น้อยลงไปตามลำดับ อย่างนี้เรียกว่าละสมุทัยควรละ แต่ในสมุทัยนี้ท่านอธิบายไว้มากนัก ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านแสดงสมุทัยว่า สมุทัยหยาบและสมุทัยละเอียด สมุทัยหยาบนั้น ได้แก่ การที่มีกิเลส คือมีความกำหนัดยินดีมีความหลงในรูปสวยงาม อะไรต่างๆเกิดตัณหาความทะเยอทะยาน อันนี้เรียกว่าสมุทัยหยาบ สมุทัยละเอียดนั้น คือการเข้าไปยึดถือว่า เราได้สำเร็จ ชั้นนั้นบ้างได้สำเร็จชั้นนี้บ้าง เมื่อไปยึดถือว่าได้สำเร็จเมื่อไรก็เกิดกลายเป็นอุปทาน มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่วิปัสสนูปกิเลสคือกลายเป็นวิปัสสนูปกิเลสไป อันนั้นเรียกว่าสมุทัยละเอียด คือ ไปยึดมั่นถือมั่นว่าตัวสำเร็จ ความจริงความสำเร็จนั้น มิได้หมายความว่า เราไปพบสิ่งอัศจรรย์แล้วเกิดความสำเร็จย่อมไม่ใช่ ความสำเร็จนั้น มันก็เหมือนกับสิ่งที่เราทำ ก็เปรียบกันง่ายๆเหมือนกับรับประทานอาหารเมื่ออิ่มแล้วก็ถือว่าสำเร็จ การที่จะอิ่มได้ก็ต่อเมื่อเราทำ จน คือหมายความว่ารับประทานไปจนกระทั่งถึงจุดมันก็อิ่ม วิปัสสนาหรือเรียกว่าการพิจารณา ให้เห็นจริงแจ้งประจักษ์เกิดนิพพิทยานความเบื่อหน่ายขึ้นมาก็เช่นเดียวกัน มันก็จะต้องไปสู่ที่จุดแห่งความเพียงพอแห่งความต้องการ เพราะฉะนั้นการที่มันไปถึงจุดนั้นน่ะ เราจะว่ามันสำเร็จนั้นย่อมไม่ได้ เพราะอะไรเพราะเหมือนกันกับเรารับประทานอาหารนี่ มันอิ่มไปทีหนึ่ง ก็ถือว่าสำเร็จเหมือนกันแต่ว่า ยังไม่ใช่สิ่งที่สำเร็จโดยแท้จริง คนกินอิ่มนั้นจะโตขึ้นไม่ได้ทันที กว่าจะโตขึ้นนั้นเราจะต้องอิ่มนับครั้งไม่ถ้วนไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นครั้งจึงจะเป็นหนุ่มเป็นสาว เพราะอันนั้นเรียกว่าความสำเร็จเป็นหนุ่มความสำเร็จที่ร่างกายสมบูรณ์ขึ้น อันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบเพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ให้ยึด พอเราอิ่มไปทีหนึ่งเราก็ยึดว่าโอ้เราได้สำเร็จแล้วก็เหมือนกับเด็กทารก ที่กินอิ่มแล้วก็นอนหลับสบาย ก็นึกว่าสำเร็จ เป็นหนุ่มแล้วไม่ใช่หนุ่มนั่นมันเป็นเด็กทารก เช่นเดียวกันนั่นแหละกับสมุทัยละเอียด การเข้าไปยึดถือตัวตนท่านจึงเรียกว่าเป็นวิปัสสนู ยังมีอีกข้อหนึ่ง พระองค์ทรงแสดงว่า สัจฉิกาตบันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนิโรธควรทำให้แจ้ง ที่ท่านแสดง อริยสัจไว้มีสี่ข้อนี้มันเป็นข้อต่อเนื่องกัน แต่ข้อสำคัญที่สุดนั้นคือข้อแรกได้แก่ทุกขสัจ เพราะเมื่อทำ ทุกขสัจให้ปรากฏเด่นชัดพิจารณาเห็นจริงแจ้งประจักษ์เกิดนิพพิทยานความเบื่อหน่ายขึ้นมาที่เรียกว่าเป็นทุกขสัจแล้วสมุทัยสัจก็บังเกิดขึ้นได้ละได้ นิโรธสัจก็บังเกิดขึ้นได้คือความรู้แจ้งและเห็นจริงหรือเรียกว่าดับทุกข์ เหมือนกันกับเราหิวอาหารมันเป็นทุกข์ เมื่อรับประทานอาหารอิ่มแล้วทุกข์ก็หายไป เมื่อเราเป็นหนี้เขาเราก็เป็นทุกข์ เมื่อเราใช้หนี้เขาหมดความทุกข์ก็หายไป อย่างนี้ก็เรียกว่าปลดเปลื้อง เพราะฉะนั้น นิโรธคือสิ่งสำเร็จอย่างหนึ่งคือปลดเปลื้อง เมื่อเป็นหนี้เขานั่น ยังปลดเปลื้องไม่หมด เช่นเป็นหนี้เขา แสนหนึ่งเราปลดเปลื้องไปได้ หมื่นหนึ่งมันก็เหลืออยู่ตั้งอีกตั้งเยอะ แล้วเราปลดเปลื้องไปได้ ห้าหมื่นก็ยังเหลืออีกตั้งครึ่งหนึ่งอย่างนี้ นิโรธก็เหมือนกัน การดับทุกข์นั้นก็ดับเป็นขั้นเป็นตอน เมื่อใช้หนี้เขาหมดถึงแสน ก็เรียกว่าหมดภาระ ดับทุกข์ไปเลย เหมือนกันกับผู้ที่พิจารณาเห็นจริงแจ้งประจักษ์ พร้อมกันกับ ที่เราพิจารณาละภายในจิตใจนั้น เกิดกระแส ความสว่างไสว และเกิดความ ละเอียดขึ้นมานั่นแหละ เรียกว่าเราดับเรียกว่าดับความโง่หรือเรียกว่าดับทุกข์ไป แล้วก็ยังมีอีกข้อหนึ่ง ข้อสุดท้ายที่พระองค์ทรงแสดงว่า ภาเวตบันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มักควรเจริญให้มาก มักควรเจริญให้มากนั้น ก็คือว่า เมื่อเราประสบพบหนทางถูกแล้วเราต้องทำ เหมือนกับรับประทานอาหารเรารู้แล้วว่ารับประทานอาหารอย่างนี้อร่อย แล้วก็มีกำลัง แล้วก็ถูกต้องกับธาตุขันธ์ของเรา ก็ถือว่ารับประทานไปจนกว่าจะ เราเกิดเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือเรียกว่ามีกำลังเต็มที่ เพราะฉะนั้นในคำที่ว่าภาเวตปันติเมภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมักควรเจริญให้มากนั้น เมื่อเราได้หนทางแล้วเราก็ไม่หยุดยั้ง คือเราไม่ยอมหยุดยั้งเราพยายาม ภาวิโตเจริญให้มากภาวลีกโต จะทำให้มาก อภิญญายะก็จะเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง สัมโพธายะก็จะเป็นไปเพื่อความรู้ดีนิพพานายะก็จะเป็นไปเพื่อความดับสนิท อย่างนี้เรียกว่าอริยสัจ เพราะฉะนั้น หนทางของพระพุทธศาสนานี้ จึงมีอย่างต่ำอย่างกลางอย่างสูงให้เราพากันปฏิบัติได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ ต่อไปนี้ก็นั่งสมาธิกันต่อไป